เฮ้ยสมโพธสมโพธพี่ส่งไฟล์เอกสารไปให้อ่ะฝากปริ้นให้หน่อยดิเดี๋ยวใช้ประชุม
ได้ครับพี่
ด่วนเลย
เออไม่อยากปริ้นเลยเครื่องออฟฟิศชอบปริ้นไม่ออก
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกสมโพธเมื่อปีใหม่บอสซื้อปรินเตอร์เครื่องใหม่มาเปลี่ยนทั้งตึกเลยเห็นว่าเป็นรุ่น เอ ไอ อัจฉริยะมีโหมดให้เลือกตั้งหลายโหมดแน่
ว้าวต้องลองหน่อยแล้วไหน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  โหมด ดับเบิลยู บี นี่โหมดอะไรวะเหมือน Black and White หรือเปล่า
รับคำสั่งปริ้นงานภาษาวิบัติค่ะ
ฮะ ดับเบิลยู บี ย่อมาจากวิบัติเหรอปริ้นออกมาเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้โหตัวหนังสือกลายเป็นภาษาวิบัติอ่านไม่ออกเลยเว้ย
สมโพธเบาๆหน่อย
เฮ้ยใช้ไม่ได้หรอกต้องพิมพ์ใหม่อืมคราวนี้ลองโหมด เอส แอล ดูบ้างดีกว่าปริ้นมา
รับคำสั่งปริ้นงานโหมดสายลับค่ะ
เอส แอล มาจากสายลับเหรอปริ้นออกมาเป็นรหัสลับทั้งแผ่นซะงั้นต้องเอาไปถอดรหัสก่อนเลย
สมโพธบนอะไรอ่ะ
แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้เลยสิพิมพ์ใหม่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 ไหนลองอีกทีคราวนี้เป็นโหมด เอ็น เจ
รับคำสั่งปริ้นงานโหมดนินจาค่ะ
นินจา อะไรครับเนี่ยกระดาษเปล่าเหรอ
โหมดนินจาต้องเอากระดาษไปอังไฟแล้วตัวหนังสือจะปรากฏค่ะ แค่นี้ก็ไม่รู้เหรอ
โหยมันก็เหนือไปดีไม่ดีไฟไหม้ออฟฟิศอีกไม่เอาแล้วขอโหมดธรรมดาดีกว่า
สมโพธใจเย็น
เฮ้ยก็มีโหมด normal ดีกว่าอ่ะปริ้นเลย
รับคำสั่งปริ้นงานโหมดปกติค่ะ
อย่าบอกนะที่ปริ้นงานไม่ออกคือเรื่องปกติหรือเนี่
มันก็ตกกะปินี่สมโพธโอ้ย
ย
หนวกหูพดพ่อเอกสารได้ยังบอสเรียกแล้ว
หนวกหูโพดเลย
ก็ตกกะปิหนิคะ